เนี่ย
กราบสวัสดีนี้
ต้นพวก เนี่ย
จะมาเล่นเกม
ที่ไกลที่มันข้ามแรง
ใช่ครับ Plant vs Zombie ครับ
ก็เนี่ยใครบอก
มาเล่นกันเลยครับ
ที่มาไอ้เรื่อง
ต่อเลย
เล่นเนี่ย
ไม่พูดมากครับ คือวันนี้จะเล่นเลยเร็ว
ค่าคอมได้
นะครับ
โง่
อย่างรวดเร็วเลย ตัวใหม่ก็ต้องเอามาครับ
เออ นี่ แล้วแล้วสามต่อที่ไอ้ เนี่ย ที่เหมือนนะพวกต่อจากบ้านที่เลยเหมือนนั่นนี่ โอ้เรื่องแล้วก็เป็น โอ้โหร้อยโล ค่าแรงร้อย อยู่กันเลยออก
โอ้โห มาตรงนั้นพอดีเลยนะ ตัดคลิปก่อนนะฮะ ว้าว ทุกคน เราได้ เห็ดนิวเคลียร์ หรือดูมชูมนั่นเอง ตัดคลิปเลยฮะแบบนี้ ให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าผมเล่นอยู่ นะครับ ตัดคลิปครับ โอ้ my god ทุกคนเราได้ก๊าซ เรามาอ่านกันเลยอะ โอ้ ตะกี้ โอ้ดาได้ว้าว โคตรว้าวเลย ความจริงผมถ่ายนาน เลยนะเอาจริง อ่ะ อืม อืม ตัวนี้รัวๆเดี๋ยวตัดไปเว็บหนึ่งนะครับ ว้าว ไม่ต้องตัดเยอะก็ได้ ใช้สักหน่อย ป่วง ให้มันกันมาเยอะจังวะ แล้วเป็นตัวสำคัญทั้งนั้นเลย จะเอ๋ ตัดคลิป โอ เค ตรงนี้สี่แถวเลยไหม กดสักแถวเลย ไปกิน กิน โอเค เดี๋ยวนั่นแหละ เฮ้ย เย้ เรียบร้อย ทำไมมีมีแต่แบบนี้วะเนี่ย โอเคปุ๊บ โอ้ my gosh โอ้ my god จริงๆเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฮ่าเอาดีไปแล้วกัน โอ้ แตกไว้เต็มเลย อืมมาอีกแล้ว นี่กินนี่ไป ฉันให้ อร่อยนะ โอ้โหมาร้อยรอบก็ยังได้ โอเคครับตัด เดี๋ยวนี่มันอะไรกัน เดี๋ยวรับบทได้ อืม Oh my gosh โชว์ของเต็ม ไป เคตัด My gosh Oh my gosh อ้าวางผิด บอกว่าผิด ไอ้เหี้ย จัมโบ้ จัมโบ้ยังไม่สนใจจัมโบ้เลยอะ ไป เดี๋ยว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  ฮ่า สุดยอดไปเลย พี่อ่ะ โอ้โห มากันเลยอี ย ทั้งแมป อืม อ่า กำไรกำไรล้วนๆ อีกรอบอีกรอบ แล้วก็อีกรอบ เป็นไรไป อีกรอบดิ ไม่ตัวหนาวตายไปเลย อ่ะ เดี๋ยวต้าเรียบร้อย วู้ได้แล้วครับ <sighs> ยากลำบากจริง ตัดคลิปครับ ยืดดีๆผมก็ได้เดี๋ยวนะ shop นี่คืออะไร อ่า shop อย่างนี้ ปั๊บ ตัดคลิปปั๊บ ได้เวลาแล้วไป ตึ๊ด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 ตัดเหมือนเดิมเดี๋ยวคลิปยาวครับ โอเคนะครับผมจะขออธิบายนิดหน่อยนะครับ ทำไมผมเนี่ยถึงต้องตัดคลิปนะครับไม่ให้ เลยเพราะว่า ใช่ครับ เนื่องจากคลิปมันยาว ก็โตดเลยครับ ทำให้ผมเนี่ยอาจจะลงคลิปไม่ได้ครับผม ทำให้ผมต้องตัดนะ แบบนี้ครับ นะฮะแต่ผมจะให้ดูนิดหน่อยนะ พี่พีเตอร์ไปเลยดิ พีเตอร์ นะครับ ให้ดูนิดหน่อยนะครับผม ไม่ได้นิดหน่อยหรอกใครน่าจะให้ดูแบบเบิ่มๆ แต่ ใครอยากดูแบบเบิ่มๆจริงๆก็ไปดูนะครับ เจ้า จำไม่ได้ โอเคครับ เราจะได้ อะไรนะสครัมอะไรสักอย่างเนี่ยเรียกว่าพี่เบิ้มแล้วกัน เพราะว่าตัวใหญ่ไม่ แข็งแกร่งไง ตัวใหญ่ มันแปลกนะตัวใหญ่ ขอบคุณสำหรับเงิน โอเคครับ เราได้มาแล้ว พี่เบิ้ม ไอ้บ้า นี่มันทรีพีเตอร์ครับ สุดยอดไปเลยเสียเงินห้าพัน ฟรีๆซะละ <laughs> เหลือห้าร้อย <laughs> คุณสุดยอดน่าขำจังเลยเนาะ ตัดคลิปเลยครับ โอ้ my god ตัดคลิป อืม นี่ช็อตเด็ด พี่บ้อมจัดการมัน ป่อง โอเคนะครับ ต่อกันเลย เฮ้ย แกมาแล้วอย่างนั้นเหรอ Oh my god Oh my god น่าจะทนได้อยู่ ฮ่าฮ่า ฮ่าได้ไหมครับ โอเค ตัดคลิปครับ โอ้ไม่ตัดคลิป นี่ครับ ทรีพีเตอร์ครับ ได้มาแล้ว โอ้ลืมลืมโอเคครับ เรามาต่อเลย โอเค คราวนี้เราก็ใช้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับ ตัดคลิปแป๊บนึงครับ นี่คือกองทัพผมครับ ดู ฮ่าฮ่า เราปิดทอง ตัดคลิปต่อครับ โอ้ my โอ้
กับแท็กชื่อของภรรยาทำเอาหลายๆคนต่างพากันสงสัยและตั้งข้อสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น
ตัดคลิปครับ โอ้ทุกคนเราเจอกับโอ้ ไม่ โอ้ ได้เวลาแล้วครับ โอเคฮะตัดไปยาวๆเลยนะเอาจริงเนี่ย คลิปที่สองครับ ตัดคลิปแป๊บนึงครับ นี่ครับสภาพตอนนี้ นี่ครับ สภาพตอนนี้ตัดคลิปก่อนครับ แล้วก็ขออภัยด้วยนะถ้า ผมเนี่ย นะครับไม่นี่นะก็ แบบ แบบไม่ให้ดูฉากนั้นเนี่ยคือขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าเพราะว่ามันต้องตัดจริงๆครับไม่ งั้นคือคลิปเนี่ยมันจะ ยาว และ ผมอาจจะลงไม่ได้นะ ที่ยาวนะครับ นะครับ ตัดคลิปแป๊บนึงครับ โอเคนะฮะถ้าผมจบดาบนี้เนี่ยผมก็จะ ผมก็จะพักก่อนนะครับนะครับและ คนก็รอ อี พี ต่อไปก็ได้เลย โอ้โห มากันอย่างเยอะ วางเมื่อกี้ไว้ อะไรอ่ะ โอเค เบคอนอย่างนี้เหรอ เราได้เบคอนเหรอ เบคอน ให้อยู่เงินมาหนึ่งพัน อ่าเพื่อนมันไม่ช่วยเราเลยอ่ะ อืมมันไม่ช่วยเราเลยอ่ะเพื่อน เดฟ ปิดคลิป เดฟเราปิดคลิปแล้วนะเบฟ เออบายเดฟ